อ่ะมาหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอ
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นป่ะสิงเลยสิงเลย
แล้วเด็กขนาดนั้นทำไมพ่อแม่ไม่ไปด้วยล่ะครับ
ว่ายน้ำไม่ ก็ ไม่มันเหมือนเป็นแบบวิชามันเหมือนเป็นวิชาเรียนเฉยๆอ่ะ
อ้าวใช่มันอยู่แบบคนละตำบลกัน เราไปแข่งกีฬาสีที่นั่นแล้วแบบคือก็ไม่รู้ทำไมก็เดินเล่นกับเพื่อนเฉยๆอะ
มันอาจจะหลอกมันอาจจะหลอกก็ได้ไงเขาเรียนการแสดงเขาเรียนชมรมการแสดงนาฏศิลป์มานะ
<laughs> แต่ยิ้มแต่ตอนเนี้ย
ไม่
ก็
ครับ
เกี่ยวเลย
พอๆกับคุณนั่นแหละมาจ้ามาเล่นเกมกับ Bill Please กั
เย้ยังอยู่กับแฟรงค์
น ให้
ครับ
ใช่ให้แฟรงค์เช็คบิลออกจากร้านมาคุยกับเราปรับวิปีได้ไง
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
เออต้องเล่นเกมก่อน
ขอเล่นเกมหน่อย
ได้เลย
ใช่
ซึ่งเกมของเราในวันนี้คือลับไม่รู้ซอ
เออ
ง วันนี้พี่จะเป็นคนเปิดก่อนเริ่มก่อน
ครับ โอเค
ใช่
แล้วค่อยวนไปทางนี้
อ่า
อ่าได้นี่คนสุดท้ายได้สิ
วนซ้าย
วนซ้ายวนทางนี้เพราะ
โอเค
ใช่
ฉะนั้นพี่จะเป็นคนเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นให้แต่ละคนเลือกว่าจะให้พี่ไขซองไหนหรือเล่าซองไหนระหว่าง A กับ B
อ๋อไหนดีครับพี่เนย
มีเวลาซักไซส์1 นาที
แฟรงค์ชอบอะไรพูดพร้อมกันอ่ะพูดพร้อมกัน A หรือ B โอเค
โอเค
สุดท้ายไม่เหมือนกันเลย
อ่ะมาหนึ่ง
1 2 3
หนึ่ง
A
เอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นป่ะสิงเลยสิงเลย
เพราะฉะนั้นซอง
เออ
A ของพี่จะได้เล่าเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นจัง
พี่ตั้มโกหกเก่งแฟรงค์เราพูดก่อน
เงี้ยเหรอ
พี่เคยมีมือปริศนามาช่วยชีวิตพี่ไว้ เริ่ม
ตอนนั้นพี่เป็นอะไรถึงต้องช่วยชีวิต
ตอนนั้นน่าจะป.5 หรือป.6 โดยประมาณ
อ๋อ
เหตุการณ์คือ
โดยที่เหตุการณ์คือพี่เล่นน้ำอยู่ในสระน้ำคนเดียวแล้วเกือบจมน้ำ
ครับ อ๋อ
อ่า
อ่าฮะแล้วพอเกือบจมน้ำปั๊บอยู่ดีๆมีอยู่ดีมันเหมือนเป็นเงาอ่ะแล้วมันมีคนอ่ะมีมือลงมาจ้วงดึงขึ้นมา
ครับ อ่าฮะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับ
ดึงขึ้น ป.5 ป.6 อ่ะประมาณ 10 10ป่ะ11โดยประมาณเนี้ยโดยประมาณ
ปหก อ๋อ
แต่ป .5 ป
อุ้ย
ตอนนั้น
.6 ก็ตัวใหญ่แล้วนะหมายถึงว่ามันไม่น่าจะแบบ
เด็กขนาดนั้น อืมอืม
คือตอนนั้นอ่ะต้องยอมรับว่าว่ายน้ำไม่แข็งเว้ย
อ่า
อ๋อ
เป็นคนว่ายน้ำไม่แข็งแล้วพอเสร็จปั๊บก็มีอยู่ดีมีมือจ้วง
ฮะ อ่า
หยิบเหมือนแบบคว้าแขนหรือหยิบขึ้นมาแล้วพอ
อ่า อ่า
ครับ
เสร็จปั๊บพอพี่อ่ะขึ้นมาจากสระน้ำแล้วรู้สึกว่า
คนนั้นคือ lifeguard
ขอบแบบอยู่ดีแบบเหมือนจะไปขอบคุณเขาอ่ะ
ครับ
อ่า
เหมือนแบบเอ้ยแบบขอบคุณมากที่ช่วยแต่ไม่เห็นคนนั้นแล้ว
แป๊บนึงนะตอนนั้นพี่เล่นน้ำคนเดียวอะนะ
อ้าว
เล่นน้ำคนเดียว
แล้วว่ายน้ำไม่แข็ง
แล้วเด็กขนาดนั้นทำไมพ่อแม่ไม่ไปด้วยล่ะครับ
ว่ายน้ำไม่ ก็ ไม่มันเหมือนเป็นแบบวิชามันเหมือนเป็นวิชาเรียนเฉยๆอ่ะแล้วก็เหมือนแบบเล่นกันโดยปกติแล้วก็สุดท้ายคือเพื่อนอ่ะไปหมดแล้วแล้วเหลือพี่อ่ะ
อ้าว
คือพี่ขึ้นคนสุดท้าย
อยู่คนเดียวพี่ขึ้นคนสุดท้ายใช่
อ่า
อ่า
ประมาณนั้น
แปลว่าอยู่ในคาบวิชาเรียน
แปลว่ามันเหมือนเป็นคาบสุดท้ายแล้วเหมือนเล่นต่อเล่นต่อจนเกือบเย็นหรือเกือบมืดอะโดยประมาณแล้วพอสุดืท้ายมีคนช่วยของพี่อะขึ้นมาได้แล้วพอพี่หันไปมันไม่มีใครเลยเว้ย
อืม อ ม อืม
ครูก็ไม่รู้ว่าเป็นครูไม่รู้ว่าเป็นภารโรงคือมันไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นเลย
อ่าสระว่ายน้ำเป็นแบบไหนอ่ะ
อืมอืม
สระว่ายน้ำก็คลอรีนปกติแต่ว่ามันจะมีที่ตื้นกับที่ลึก
อ่า
อยากเล่นที่ลึก
อ่า
อ่า
อยากเล่นที่ลึกเพราะเล่นที่ตื้นบ่อยแล้วก็เลยไปเล่นที่เหมือนแบบ
ครับ อยากท้าทายกับตัวเองเหรอ่ะ
กึ่งครึ่งเกือบลึกโดยประมาณ
อ่า
อืม
ประมาณนี้
ฮะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
แรงเกินแฟงว่าไง
ผมว่าเรื่องเท็จ
ใช่ป่ะไม่น่าเล่นคนเดียวป่ะ
ฮะ ผมว่าไม่น่าเล่นคนเดียวด้วยความที่แบบถ้าอายุเด็กเด็กขนาดนั้นแล้วก็รู้สึกว่าคนอื่นจะไปหมดด้วยไม่ได้เพราะว่า
อย่างน้อยต้องมีครูมาตามถ้าพี่เล่นยามเย็นน่ะมันต้องมีครูมาปิด
เราใช่อย่างน้อยต้องมีครูมาตามก่อนจะกลับขึ้นมาทั้งหมดอ่ะ
สระบ้างแหละ
อืม
อืมต้องมีการเช็คยอดก่อน
เออ ใช่ใช่ใช่
อ่า อาจจะมีพันลงอยู่ก็ได้ไงแบบคนดูแลสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่บอกว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
อืมไม่รู้ไงมันเขาอาจจะกลับไปแล้วแต่
เออ
เออแปลกแปลก
ว่ามองไปทางไหน ไม่เห็นอะไรอย่างงี้อืมอ่ะแฟนคิดว่าเท็จ
แกแปลกแปลกอ่ะ
เทสครับ
อ่ะเนยล่ะ
คิดว่าเท็จเหมือนกัน
หรอ
เพราะว่ารู้สึกว่า
เธอเชื่อฉันบ้างสิ เธอเชื่อฉันบ้าง
ไม่มันดูแบบ มันดูไม่รู้มันดูนิยายเกินมันดูแบบอะไรขึ้นมาหาใครไม่เจออะไรอย่างเงี้ยไม่น่าขนาดนั้น
หรอ หรอ แรงมากนิยายนี่ฉันแต่งนิยายเก่งขนาดนั้นเลยเหรออ่ะเพราะฉะนั้นแฟงตอบว่าเท็จ
ไม่รู้เราว่า
ครับ
เทสเหมือนกัน
เนยตอบว่าเท็จเพราะฉะนั้นเรื่อง
เรื่องนี้คือ
คือเรื่อง
พี่เคยมีมือปริศนาช่วยชีวิตไว้เป็นเรื่อง เท็จจ้ะ
เออ
เออ มันเป็นเรื่องของใครหรือว่าเม้งหมด
มีรางวัลไหมครับ
อ่ะ
เลย
มีรางวัลไหมครับ
อยากให้มีแต่ว่าแฟงได้ความภาคภูมิใจแฟงเก่งมาก
เออ
เออ
แฟงเก่งมาก
โอเค
เอาแล้วนายก็ตอบถูกนายก็ต้อง
ถูก
อ่
เก่งโอเค
อ่ะเก่งมากเลยเก่งมาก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 โหยไม่ได้เรื่องแต่ที่จริงอยากให้ได้เรื่องโกหก
าพี่เดนก็ได้ความภาคภูมิใจเหมือนกัน ครับ
แล้วสรุปเรื่องนี้
เนี่ยแหละ
อ่า
คือเรื่องของเพื่อนหรือเรื่องหรือว่าทั้งหมดเลยเหรอ
แต่ง ขึ้นเลยสวยๆเก๋อยากแต่
อ๋อ
เออเห็นไหมล่ะ
งเรื่องนี้โอเคต่อไปแฟรงค์แล้วแหละ
มา
ครับผม
เธอเราต้องร่วมมือกันเพราะว่า
ใช่
โอเค
เขาเป็นนักแสดง
เออ
มันยากมาก
มาเพราะฉะนั้น
มา
เลือกซอง A ซอง B พร้อมกัน3 2 1 B
บีอุ๊ย
อุ้ย
อ่ะ
ใจตรงกันซะด้วย
เพราะฉะนั้นซอง B
ซองบีเรื่องของแฟรงค์
มาดูกันครับ
สำหรับแฟรงค์คือ
คือ
โอเค
ตื่นเต้นอะ
อุ้ย
เรื่องของผมคือ ผมเคยเดินกลับบ้าน20กิโล
1 นาทีเริ่ม
ครับผม
กี่ขวบ
ตอนนั้นครับประมาณช่วงมัธยมฮะประมาณมสอง
ทำไมถึงเดินกลับกับ20กิโลเพราะ
เออ
คือมันเป็นช่วงกีฬาสีพอดีแล้วผมก็เดินแบบกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับแล้วคือมันเป็นต่างแบบว่าตำบล
อืม อ่า อ่าฮ
อ่
อ่าฮะ
ะอืม
า ใช่มันอยู่แบบคนละตำบลกัน
อ่า
อืมเราไปแข่งกีฬาสีที่นั่นแล้วแบบ คือก็ไม่รู้ทำไมก็เดินเล่นกับเพื่อนเฉยๆอ่ะ
จริงเหรอ
แต่
อืม
อ่ะเอาจริง
<laughs> นี่จริงเหรอ
สำหรับพี่ 5 โลพี่ก็มองหารถแล้วนะคือตอนแรก
ครับ เหรอ
เออ
มันอาจจะสนุกแหละเดินแต่ว่าอันเนี้ย20
เออ
โลแฟง 20 โลขับรถยังเหนื่อยเลยนะ
ด้วยความ ไม่ มันด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยอะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็เดินก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ย
แล้วคือเรากับเพื่อนเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กันก็เลย
และ
อ่าใช่ครับอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
เดิน
อ่า
อ่าก็เดินแบบสามสี่คนเลยอ่ะก็เดินเล่นไปด้วยกัน
เดี๋ยว 20มันเป็นเลขที่เป๊ะมากนะรู้ได้ไงว่า20โล
ก็แบบคร่าวๆประมาณ
อ๋อคร่าวๆประมาณอ
ใช่ครับประมาณ
ื
อ่า
ม
ตอนนั้นอยู่สีอะไรอ่ะใช่ป่ะกีฬาสีใช่ป่ะ
เออตอนนั้นที่สิเออ
อ่าน่าจะสีเหลืองมั้งครับใช่ฮะ
อ่ามังว่ะ
อ่า
สีเหลืองเหรอ
มัน ค่อนข้างนานแล้ว
อ่าเย็น
ใช่ฮะ
วันนั้น
ไหม
ตั้งแต่
คือวันนั้นคือวันจริงเลยใช่ป่ะที่
วันจริงวันแข่งเลย
อ่
อ๋อแล้ววัน
ใช่
า
นั้นเราแข่งอะไร
ครับ ฮะ
วันนั้นเราแข่งอะไร
ผมเตะบอลนะ
อ่า
อ่า เพราะตอนเป็นนัก หมดเวลาแล้ว
เออ
อะไรวะ
หมดเวลาแล้ว
เธอ มันมีความนึกอะมันมีความแบบ
มีความอ้ำอึ้งอ่ะเอออะไรยังไงอะไรเงี้ย
เธอเดี๋ยวก่อนนะ 20 เขาได้บอกช่วงเวลาปะเย็นน่าจะเลิกหลังจากกีฬาสีปะ
เย็นเลิกกีฬาสีไงน้องบอกเลิกกีฬาสีแล้ว
เธอ20 โลอะถ้าเป็นฉันฉันก็ท้อแล้วนะถ้าเป็นฉันฉันก็
ก็บอกแล้วว่า
เหนื่อยล้าอ่อนแรง
20 โลอ่ะ ลองคิดว่าขับรถโลละนาทีก็ได้อะ20นาทีแล้วนะ
เออ
เหนื่อยนะ
มากสุดมากสุดฉันให้อะแบบ2 โลอะที่แบบเดินแบบมากสุด
ก็บอกแล้ว5 โลก็หารถแล้วไหม
อ่า
ในความรู้สึกฉันเท็จ
แฟง
เรื่องนี้ไม่จริง
เท็จเหมือนกันคิดว่าทำไม่ได้
เออ
ไม่ได้ดูว่ามัน make sense ไหมคิดว่า
แต่คิด
มนุษย์มนา
ทำไม่ได้
ว่ามันอาจจะมีเสี้ยวหนึ่งที่เป็นความจริงก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเออ
ปกติคิดว่าทำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เลขนี้ อาจจะไม่ใช่เลขนี้
เพราะฉะนั้นเท็จจ้ะเนย
เท็จเท็จเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เรื่องนี้ของแฟรงค์
เรื่องนี้ของแฟรงค์เป็นเรื่อง
เรื่องเทรดครับ
เออมี
คือผมเคยเดิน
เออ
นะคือผมเคยเดินจริงแต่ว่าประมาณ3-4
อ่า
โลนี่แหละฮะ
อ่า
อ่าใช่ฮะ
อ่า
ไม่ได้ไกล
สาม ไม่ได้ไกลใช่ไหมอ่า
ครับไม่ได้ไกลมาก แต่ว่า
ไปซะ 20เลย
เออใช่ครับ
เออ
แต่ว่าทั้งหมดก็คือเรื่องจริงหมายถึงว่าอื่นๆยกเว้นระยะทางคือไม่จริง
โห
ครับ
ใช่ปะ
อ่
ครับผม
อ๋อ นักกีฬาฟุตบอลจริง
า
ครับ
สีเหลืองจริง
ครับ
อ่าอยู่
โอเคแฟรงค์บอกผมก็จำไม่ได้ครับจริงๆแล้ว
อยู่ในตำบลอยู่ในพีเรียดตำบลนั้นจริงแต่
จริง
อ่า
20กิโลนั้นเมค
ไม่
ไม่
เห็นไหมล่ะ
จริง
ครับผม
บอกแล้วตัวเลข
บอกแล้วผมโกหกไม่เก่งอะ
เอ้ย
เก่งค่ะ
เนียนนะ
<laughs> เหรอ
เล่าเนียนอยู่นะหมายถึงว่าบริบทเนียนแต่ว่าเลข
เก่ง เก่ง
เลขมัน
มัน
เลขถ้าไม่ใช่เลขนี้อ่ะ
เลข
อาจ
ไม่ใช่เลข
บางทีอาจจะไม่รู้
จะเชื่อก็ได้ใช่ไหม
อาจจะเชื่อก็ได
ใช่
สักแบบ
้
ใช่
10 โล
อ่ะมี
มีสิทธิ์ไหม
ก็มีสิทธิ์อันสุดท้ายจะเป็นลับไม่รู้ซองของน้องเนยเป็นซอง
จ้ะ
A หรือซอง
มา
B แฟงเลือก
ครับ
ให้แฟงเลือก
เลือกบีแล้วกันครับ
อุ๊ยเคยล้มหัวฟาดพื้นกลางเวที
โอ
โอ
นี่
้
้
คิกเบสแรงสุดๆจ้ะ
1 นาทีเริ่ม หรอช่วงไหนช่วงอายุไหน
ช่วงมัธยมน่าจะม.ปลายครับ
อ่า
มปลาย
แล้วตอนนั้นแบบอาการเป็นไงบ้างครับ
คืออ่ะเกริ่นก่อนทั้งหมดทั้งมวลคือเราไปแสดงเราอยู่แบบชมรมนาฏศิลป์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบต้องไปแสดงอะไรอย่างงี้ก็เป็นโชว์ใช่ปะแล้วก็ขึ้นไปแสดงแล้ว
อ่าฮะ
เหมือนนัดผิดคิวกับรุ่นพี่คือเหมือนเราอ่ะแสดงจบแล้วต้องมีรุ่นพี่อ่ะมาแสดงต่อ
อ่าฮะ อืม อืม
อืม
แล้วเขาก็เหมือนแบบจริงๆเขาต้องรอให้เพลงขึ้นก่อนแล้วเขาค่อยขึ้น
ครับ
อ่าฮะ
แต่เขาเหมือนขึ้นมาเลยแล้วก็แบบนั่งอยู่ข้างหลังซึ่งเราไม่รู้
อืม ครับ
แล้วเป็นช็อตที่เราต้องถอยหลังเดินเดินกลับเข้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอ่ะไม่ได้หันไปมองก็เลยเหมือนสะดุดแล้วก็เลยล้มลงไปแต่ว่ามันยังโชคดีว่ามันเป็นช่วงที่ไฟ
อ่า อ่าฮะ อืม
fade พอดี
อืม
อืม
มันก็เลยไม่มีใครเห็นมาก
อ่
ครับ
แล้ววันนั้นก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะว่ามันมี
า
hairpiece อยู่ข้างหลังเยอะ
อ๋
แล้ว
อืม
อ
พื้นเวทีมันไม่ใช่พื้นปูนเป็นพื้นไม้
อ่าฮ
ครับ
มันก็เลยไม่ได้เจ็บ
ะ
เออแต่มันแค่ตกใจเฉยๆ
อ่
ครับ
อ่ะ
ามีใครอยู่ในเหตุการณ์บ้างตอนนั้น
โหเยอะมาก
จริงเห
อ๋อ
ใช่เยอะมากแบบก็แสดงอ่ะก็มีคนดูมี
รอ อ่าระหว่างแสดงหรือว่าหลังจากจบการแสดงไปแล้ว
ช่วงเปลี่ยนโชว์พอดีเออเราแสดงจบแล้ว
อ่า
ครับ
เราต้อง
อืม
กลับไปข้างหลัง
อ่า
อืม
เออ
ไม่เป็นอะไรมากนี่คือแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรอย่าง
ไม่เจ็บนะฮะไม่ได้เจ็บมาก
ไม่เจ็บแต่อาย
เงี้ยเหรอ อ่
อ๋อแต่
เออคืออาย
หัว
า
มากกว่า
ฟาดเลยเหรอที่แบบ
ใช่หัวฟาดเลยก็
อืม
โอ้โห
ล้มทั้งยืนเนี้ยยืนแล้วก็ล้มลงมาเลย
อ่
อ๋อเหมือนล้มล้มไปด้านหลังอ๋อหมดเวลา
ใช
า
่
หมดเวลาเป็นคุ้งเป็นแควนะจ๊ะเป็นตู่เป็นตาเวอร์แต่คิดว่าจริงเพราะว่าเล่าละเอียด
ครับ ครับผม เออผมก็คิดว่าจริง
เล่า detail อ่ะแฟงว่าไง
ผมว่าเรื่องจริงนะครับ
หรอทำไมเพราะว่า
เพราะว่าเท่าที่เล่ามามันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้ครับเหตุการณ์อุบิเหตุอะไรเงี้ยครับอุบัติเหตุ
อ่าอืม เธอแต่หน้าเขาอะแบบ มันอาจจะหลอกมันอาจจะหลอกก็ได้ไงเขาเรียนการแสดงเขาเรียนชมรมการแสดงนาฏศิลป์มานะ
<laughs> แต่ยิ้ม แต่ตอนเนี้ย
ไม่
ก็พอๆ
ครับ
เกี่ยวเล
กับคุณนั่นแหละ
แต่ผมว่าไอเนี้ยคือจริงจังมากเลยนะ
ย เออนี่เล่าแบบไม่ต้องให้ใครถามเลยนะเล่าเองเออ
เออ สำหรับพี่คิดว่าจริง อ่ะ
ผมคิดว่าจริงครับ
เออเพราะฉะนั้นรับไม่รู้ซองของน้องเนยกับฉันเคยเกือบ
คือไม่เกือบล้มเลย
ไม่เกือบฉันล้ม
ล้ม
ใช่ล้มเลย
ฟาดหัวกลางเวทีมาแล้ว
ใช่ ใช่
จริงหรือเท็จ
จริงค่ะ
เออมัน
เฮ้ย
นะ
เล่าแบบเป็นฉากฉากฉากเป็นแบบชึบชึบชึบอย่าง
ใช่ใช่ใช่
เออเรื่องจริงเรื่อง
นี้เลย เอ
ครับ
จริงนะแต่วันนี้ทุกคนเก่งเพราะทุกคนทายของอีก
อ
ของดี
ของ
ฝั่งหนึ่ง
ของถูก
อีกฝั่งหนึ่งเก่ง
ถูกหมดเลย
ใช่ฮะ
ฉันก็เก่งเพราะว่าฉันอุตส่าห์ปั้นเรื่องปั้นน้ำเป็นตัวสุดฤทธิ์
ใช่
อีกนิดเดียวจะดีละนี่ก็
คือเรื่องเนี้ยมัน
ไม่
เหมือนกัน
ไม่แต่ตอน
อีกนิดเดียว
แค่แบบมันเป็นผีอะเนาะมันเป็นแบบวิญญาณอะเออ
ไม่ฉันรู้สึกว่าเธอพลาดตรงคาบเรียน
อ๋อเหรอ
มันไม่งั้นคุณครูจะเป็นแบบคนที่หละหลวมมากเลยนะที่ปล่อย
อ่
ใช่ปล่อยนักเรียนไว้คนเดียวไม่
นักเรียนไว้
า
ได้
เออ
เนอ
เลยอะ
มันไม่ได
ะอ่ะโอเคอ่ะวันนี้ยังไงวันนี้ขอบคุณแฟนครั้งนะ
้
ขอบคุณ
คะขอบคุณ
ขอบคุณนะค
มากๆครับขอบคุณพี่
ค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
ะ
เนยครับ
ก่อนไปให้
ครับ
เออ
แฟรงค์ฝากก่อนผลงานอีกรอบนึง
ใช
โอเคครับ
ทั้งเพลงและซีรีส์ครับ
่ เออเชิญจ้า
ครับผม ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับผมซิงเกิลแรกของผมนะครับเจ็บเลยไหม The End ครับตอนนี้สามารถไปฟังได้แล้วนะครับทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับแล้วก็สามารถไปปั่นวิวได้ที่ YouTube ของ Jewel Music
อ่าเพราะฉะนั้น Bill Please ต่อไปจะเป็นใครฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้
อืมจ้ะ
Bill Please กับแฟงต้องขอลาไปก่อนเก็บร้านแล้ว บ๊ายบาย เจอกันจ้า
บ๊ายบายครับ